ล่าสุดเพิ่งไปลงหน้าทองมา
ใช่ค่ะ
ไปเสริมอะไร
วัดป้อมรามัน
คือเรามีความเชื่อยังไงบ้างไหมครับมันเสริมเสน่ห์
คือจริงๆอ่ะที่โมไปวัดนั้นเพราะว่าโมอ่ะไปเลี้ยงลูกช้างไว้ที่พะเนียดแล้วมันอยู่ใกล้กันก็เลยไป อ่าฮะ
จริงๆแล้วเรามีความเชื่อที่มันแบบจะเสริมเสน่ห์
เชื่อโมเป็นคนเชื่อ
อืม
แต่โมไม่ได้จะเสริมเสน่ห์แบบ โมเสริมเรื่องงานนะคะโมไม่ได้แบบว่าเสริมเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็บอก
เออไม่ได้เล่นคงเล่นของอะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่มี เล่นของจะเข้าตัวตัวเองทำไงอะ
<chuckles> แต่ทำไมถึงแบบตัดสินใจแบบไปเสริมอะไรอย่างงี้หรือว่าไง
ก็ได้ยินชื่อเสียงมาหลายปีแล้วจริงๆอ่ะแล้วก็มีคนบอกโมแบบนานมากเลยแล้วก็หาวัดไม่เจอ
อืม อืม
เพิ่งเจอค่ะ
อืมอันนี้ชวนเพื่อนๆไปไหมครับหรือว่าไป
ชวนค่ะก็มีวันนั้นก็มีเพื่อนโมไปด้วยแล้วก็มีเจ้าเมเปิลไปเป็นเพื่อน
อืมหลังจากเสริมเป็นยังไงบ้างครับงานคงงานเข้าอะไรอย่างงี้เยอะแยะไหม
ปกติคือหนูเสริมให้ตัวเองแบบดูมีแบบว่าคือเหมือนเสริมบารมีให้ตัวเองแค่นั้นเองไม่มีอะไรค่ะไม่ได้เสริมแบบหูยสักน้ำมันอะไรอย่างงี้ไม่มี
ความรักเปล่งออราอะไรอย่างงี้ไหม มีทอมอะไรเข้ามา
<laughs> จริงๆเวลาโมไปไหว้พระหรือไปอะไรอย่างเงี้ยโมไม่เคยขอเรื่องความรักเลยเพราะโมถือว่า
เออ
ดวงความรักเป็นไงเดี๋ยวก็เป็นงั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็มีเข้ามาติดพงติดพันมาจงมาจีบอะไรอย่างงี้เยอะไหม
ไม่มีตอนนี้ไม่มีเลยค่ะ
เออ
ไม่มีเลย
แสดงว่าเสริมก็ไม่ได้ช่วยอะไรเนาะ
ก็ไม่เคยขอเรื่องความรักไง
ก็ต้องแบบนิดหนึ่งไหนๆก็ไปแล้วอะไรอย่างงี้
ไม่เคยขอเธอ
แสดงว่าตอนนี้โสดหรือเปล่า
ตอนนี้ยังคุยกับอ้อมค่ะยังไม่ได้แบบว่าโสดอะไร
แต่มีข่าวบอกว่าอ้อมเป็นตัวหลอกอะค่ะจริงๆแล้วมีตัวจริงอีกคนนึง
เออ
ไม่มีพี่โอ้โหเป็นตัวหลอกเมื่อกี้เขาเพิ่งถามโมมาเอง
แต่มีภาพปาปารัสซี่เห็นว่าเราเดินกับคนใหม่แล้วนะคะตามสวนจตุจักรหรือว่าตามห้างต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เราเห็นกันสองคนหรือเปล่า
เออ
คือโมอ่ะ มีรุ่นพี่เป็นตุ๊ดมีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือโมก็มีจะรู้จักรุ่นน้องที่เป็นทอมบ้างไม่ใช่ว่าหนูจะไม่รู้จักเคยใครเลยนอกจากอ้อมแล้วคืออ้อมเนี่ยเวลาเขาทำงานเขาทำงานแบบ พี่เลิกงานก็ทุ่มสองทุ่มละเพราะฉะนั้นแบบเวลางานโมเวลางานเขาไม่ตรงกันไม่ตรงเลยบางทีต้องแบบลางานให้ซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยแล้วถ้ากับคนอื่นเนี่ยโมว่ามันไม่น่าจะมีใครมานั่งยอมทนเป็นกิ๊กโมทั้งๆที่โมคบอ้อมขนาดนี้มั้ง
แล้วทางอ้อมเองว่ายังไงบ้างครับเพราะว่าแบบมีพงมี
เขารู้เพราะว่าโมคุยกับเขาตลอดเวลา
อืม
โมอาจจะไม่ได้ลงรูปคู่อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรกันมากแต่คือโมมีความรู้สึกว่าก็รักกันไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องไป โปรโมทให้ชาวบ้านชาวช่องเขารู้ว่าโอ๊ยรักกันมากนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่ของเราไปเรื่อยๆมีแอบมีเข้าใจผิดว่าอ้าว
แล้วแอบมีเข้าใจผิดไหม มีแอบมีเข้าใจผิดอืม
บีบเรื่องกับใครอ่ะ
เออ
โมก็นี่ไงโมก็ถ่ายรูปให้เขาดูว่าเออเนี่ยโมอยู่ตรงนี้ตรงนี้ส่ง location ให้ดูก็มี
อืม อืมเป็นเพราะว่าเราไม่ชัดเจนกับอ้อมหรือเปล่าแบบไม่ยอมเรียกฟงเรียกแฟนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเขาก็เลยแบบว่าแอบหึงนิดหนึ่ง
โมกับเขาก็คบกันนะโมก็ไม่ได้โมไม่เคยพูดโมกับอ้อมไม่เคยคบกัน
อืม
โมก็บอกว่าโมไม่โสด
เออ
โมก็คุยกับเขาอยู่คนเดียว
แสดงว่าคืออ้อมนี่คือตัวจริงของเราแน่นอนเนาะตอนนี้ณตอนนี้
ก็ จะปีแล้วล่ะ
เออ
ค่ะ
แสดงว่าก็แบบเหมือนให้ความเชื่อใจกันและกัน100%เลย
คือด้วยความที่แรกๆอาจจะมีงอนเพราะว่าเวลาเนี่ยมันไม่ตรงกันแต่ว่า มันกลายเป็นว่าพองอนปุ๊บเริ่มชินละชินแล้วก็เออไม่ว่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลางานวันนู้นวันนี้ให้กันแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วเขาปรับไหมครับปรับแบบหาเวลาให้เรามากยิ่งขึ้นเพื่อจะได้แบบ
คืออย่างวาเลนไทน์อย่างเงี้ย วันที่13เป็นวันศุกร์เขาทำงานโมก็บอกให้เขาลาให้โม
เออ
ไปสมุยอย่างเงี้ย
อืม
ไปไม่อยากไปสมุยไปคืนเดียวไปทำไมไปกัน2 คืนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ลาให้อะไรอะไรที่เขาลาให้ได้ก็ลา
แล้วเขาทำให้ได้ไหมครับพอได้
ทำไมต้องทำล่ะ <laughs> ไม่ทำ
เออ
นี่ว่าเขาก็แบบ spoil เราพอสมควรเนาะ
ไม่มีใคร spoil ใครอะค่ะถ้าว่างแล้วก็ต่างคนต่างไม่มีปัญหาก็ไป
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันต้องทำงานจริงๆมีแขก VIP ทางเขามา
ต้อง
แต่ก็ยังหวาน
ก็ต้องยอมล่ะ
ก็ยังหวานเหมือนเดิม
เขาอะเหรอ
ทั้งคู่
ไม่โมไม่หวานโมมีความรู้สึกว่า เดี๋ยวถ้าเกิดมีใครเข้ามาหาเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้กันอยู่ดีป่ะว่าโมกับอ้อมคบกันเขาก็
เออ
ก็แล้วแต่ถ้าผู้หญิงจะทนก็เอาไม่ว่า
แต่ทะเลาะกันบ่อยไหมโม
<laughs> ไม่บ่อยค่ะ
อืม
อืม
เรามั่นใจกับความรักครั้งนี้ขนาดไหนอะ
เหมือนอ้อมก็
เรื่อยๆค่ะไม่อยากจะไปแบบตั้งอะไรแบบไม่อยากตั้งความหวังไม่อยากอะไรมากใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็เดี๋ยวก็เจอคนที่ใช่เองมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้านอ้อมนี่เชื่อใจได้ใช่ไหมคะรักเดียวใจเดียวอะไร
เชื่อใจเขาได้ค่ะเชื่อใจได้
มีปัญหากับสาวๆที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
มีเดี๋ยวโมก็รู้เองแหละโมก็จะอยู่เฉยๆเดี๋ยวก็รู้ขี้เกียจเช็ค
เรียกว่า
เคยมีหรือยัง
เหนื่อย คะ
เคยมีหรือยัง
เคยมีหรือยัง
ไม่เคย
อืม
ไม่เคยเลยเป็นเด็กดี
เรียกว่าประสบการณ์มันก็สอนเราให้เรามีเซนส์เนาะ
หนูว่าเป็นคนไม่ทุกวันนี้ก็ไม่มีเซนส์ไม่มีแต่อ้อมเขามีเซนส์เขาจะรู้ละเดินเข้ามา
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม คดีหน่อยเออเป็นไงบ้างแบบ
คดี ค่ะ
ครั้งนั้นคำดำเนินไปถึงขนาดไหนครับ
คือตอนแรก วันนั้นเป็นวันโมทำบุญอยู่แล้วเผอิญว่า ทางบ้านเขาว่าโทรมาว่า เนี่ยลูกชายแม่โดนแบบเนี่ย
เออโดนจับ
เรียกรู้โดนจับยังไงยังไงแบบ โมก็ปล่อยให้เขาว่าไปก่อนแล้วโมก็ แม่คะ หนูอะ แจ้งไว้แบบเป็นชาติละ เพราะฉะนั้นถ้าตำรวจเขา ไม่มั่นใจหรือว่าไม่มานั่งสงสัยหรือไม่มีหลักฐานอะไรอย่างเงี้ย คงไม่รวบตัวลูกแม่ที่สุวรรณภูมิเนอะ
เออ
เงียบแล้วขอโทษ
อืม
แต่ก็เขาก็โดนประกันตัวออกไปนะคะแต่ว่าเราขึ้นศาล
อืมเขามีโทรให้เราแบบยอมความอะไรอย่างงี้บ้างไหม
มีไกล่เกลี่ยกันไหม
ไม่ได้คุยกับแคทเลย
อืม
เพราะโมถือว่า ก็ให้เรื่องมันจบๆไปเขาก็มีประสบการณ์ชีวิตของเขาละอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วโมก็ไม่ฟันธงว่า จะเป็นเขาทำจริงๆหรือเปล่าหรืออะไรเพราะว่าอย่างที่โมบอกโมไปแจ้งความเพื่อปกป้องตัวเอง
อืม
ในเมื่อข่าวออกมาว่าเป็นโมโมก็อ้าว งั้นเช็คเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างงี้มากกว่า
จะขึ้นศาลนี่วันที่เท่าไหร่ครับโม
ไม่ทราบเลยค่ะตอนนี้โมยังคุยกับตำรวจอยู่เลยว่าอะไรยังไงคือรู้ล่าสุดแค่ว่าแคทจะต้องมารายงานตัวกับตำรวจซึ่งโมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันไหนเพราะโมไม่ได้คุยกับทางแคทเลยไม่คุย
คือเหมือนทางฝั่งเขาก็รอขึ้
รอเพื่อไปขึ้นศาล
น
ฝั่งเขาอะโมไม่รู้ว่าเขาไปไกล่เกลี่ยกับตำรวจอีท่าไหนหรืออะไรยังไงอะค่ะแต่ว่า โมไม่รับการพูดคุยไม่รับการไกล่เกลี่ยจากทางนู้น
อืม
เพราะโมถือว่า ถ้าเขาไม่ใช่คนผิดหรือภาพนั้นไม่ใช่โมหรือเขาไม่ได้ทำก็จบ แต่ถ้าเกิดว่าเขาปฏิเสธ แล้วสรุปว่ารูปนั้นคือโมอะ
อืม
เขาก็ต้องผิดถูกไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้โมยังไม่อยากพูดว่าเขาผิดหรือเขาถูกเพราะโมยังไม่ทราบ
ให้เจ้าหน้าที่จัดการไปก่อน
ใช่เพราะโมยังไม่ทราบจริงๆค่ะว่าอะไรยังไงโมก็ดูรูปโมก็จำใช่กูเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้ารูปนั้นไม่ใช่เราก็คือเขาสามารถที่จะหลุดความผิดได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็ผิด เขาก็กลายเป็นคนไม่ผิดเนี่ยค่ะก็เรื่องก็จบไปอะไร
ก็แสดงว่าอยู่ที่เราที่ว่าจะตัดสินใจว่าเอ๊ะภาพนั้นเป็นเราหรือเปล่าหรือไม่
ก็ให้มันฟันธงออกมาก่อนว่าใช่แล้วเดี๋ยวโมบอก
อืม
นะเห็นปะแต่หนูยังงงเลยรูปร่างที่อยู่ในภาพมันไม่ใช่รูปร่างหนู
โอเคขอบคุณค่
โอเคครับ
ค่ะ
ะ
เขาประกันตัววันเท่าไหร่